เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะมาสาธิตวิธีทำข้าวซอยแบบง่ายๆนะครับโดยผมมีน้ำข้าวซอยที่เป็น frozen นะครับน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัม ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับอย่างยิ่งสำหรับหนึ่งที่ใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้แน่นอนว่าเนื้อข้าวซอยตัวนี้ก็ defrost ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เวลาจะเทก็สามารถจุ่มในน้ำร้อน เพื่อการที่เทซอสได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองท่านผู้ชมเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ใช้ มีดตัดนะครับแล้วก็เทลงใน หม้อ ตัวซอส นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เราตั้งไฟนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะใช้ตัวเนื้อสะโพกไก่นะครับซึ่งเลาะหนังออกท่านจะใช้อกก็ได้หรือท่านท่านก็สามารถใช้ที่เป็น ตัวไก่ที่เป็นทั้งสะโพกก็ได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตัวนี้เราตั้งซอสไว้แล้วนะฮะผมก็จะหั่นไก่ท่านผู้ชมครับหั่นสไลด์ไก่ที่เป็นชิ้นแล้วแต่นะครับซึ่งเหมาะสำหรับ โดยใช้สามารถไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก เป็นชิ้นที่เป็น คำๆได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ สามารถที่จะใส่เนื้อไก่ลงไป ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เวลาให้เดือดเนี่ยเราจะไม่ให้เดือด แรงจนเกินไปเพราะว่าจะทำให้ ซอสข้าวซอยนั้นเนี่ยแตกมันได้ครับ ช่วงที่รอข้าวซอยสุกนะครับเราก็มาทอดผมก็จะมาทอดตัวหมี่กรอบไว้ก่อนผู้ชมสามารถใช้ไฟ นะค่อนข้างแรง แล้วเราทอดหมี่ท่านผู้ชมครับ ให้มีความกรอบๆแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้หมี่กรอบสำหรับไว้ทาน กับข้าวซอยนะครับก่อนที่รอซอสซอสที่สุกนะครับตอนนี้ผมก็มาลวกบะหมี่ ซึ่งแน่นอนผมจะใช้บะหมี่หนึ่งที่เนี่ยแค่หนึ่งร้อยกรัม นะครับซึ่งเป็นหมี่เหลือง ท่านผู้ชมก็อาจจะสามารถใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือจะเป็นหมี่เหลืองเส้นแบนก็ได้นะครับ แต่ แต่ผมแนะนำมากๆคือเป็นบะหมี่ไข่จะมีความเข้ากันมากกับตัวซอสข้าวซอยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียง คลี่เส้นหมี่ก่อนนะครับคลี่หมี่แล้วตอนนี้ไฟเนี่ยต้องน้ำต้องเดือดแรงเลยนะครับแล้วเราก็เอาหมี่ลงไปท่านผู้ชม คนบะหมี่นะครับซึ่งใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งนาทีเท่านั้นท่านผู้ชมครับ ต้องน้ำเดือดจัดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าหมี่เนี่ยมีความ นุ่มเหนียวนะครับ ต้องให้ สะเด็ดน้ำนะครับต้องไม่ค่อยไม่มีน้ำเลย เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้บะหมี่ลวกเสร็จใหม่ๆแล้วนะครับตัวนี้ตัวซอสก็เดือดได้ที่ท่านผู้ชมก็เทน้ำนะครับ ที่เป็นน้ำข้าวซอย ใส่ลงไป ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ได้หนึ่งที่พอดีพอดี นะครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ใช้ผักชี นะครับที่ซอย ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ จากก่อนที่จะใส่ไปท่านผู้ชมนี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีความ สำคัญมากก็คือในส่วนของบะหมี่กรอบท่านผู้ชมสามารถที่เอาเอาบะหมี่กรอบกรอบที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็โรยด้วยผักชี นะฮะ ก็ท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่เราจะเสิร์ฟกับเครื่องเคียงของข้าวซอยซึ่งจะมีทั้งมะนาวนะครับมีผักกาดดองมีหอมแล้วก็มีพริกผัดน้ำมัน ซึ่งจะเข้ากันได้อย่างดีมากเลยครับ ง่ายนิดเดียวนะครับวันนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลยรสชาติเข้มข้นมาก
และนี่ก็คือไทยดิลิเชียสน้ำซอสข้าวซอยสำเร็จรูป รสชาติอร่อยตามต้นตำรับไทยแท้ๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน ชาติใด ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ฉีกซอง